สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ ทุกคนคะรถที่ทุกคนชมอยู่ค่ะ เป็นรถลูกค้ามะนาวเองนะคะ ที่จะเตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ คันนี้ที่มะนาวถ่ายอยู่นะคะ เป็น Honda Civic รุ่น อี แอล Plus นะคะ สีฟ้า Morning Mist ค่ะ ราคาจำหน่ายนะคะของคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สีนี้ไม่บวกค่าสีเพิ่มนะคะ สีฟ้า Morning Mist นะคะ สีนี้นะคะเป็นสีใหม่นะคะใน Honda Civic Turbo นะคะ สำหรับคันนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เตรียมส่งมอบเลย รุ่นนี้เป็นรุ่น อี แอล Plus นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ ลูกค้ามะนาว ติดตั้งความเข้มของฟิล์มรอบคันและบานหน้านะคะ อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งฟิล์มที่มะนาวให้ลูกค้านะคะ จะเป็นฟิล์มเซรามิกฟิกคูนะคะ รับประกัน เจ็ด ปี จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่ ระดับความเข้มกลางๆนะคะ ไม่มืดมากไม่สว่างมากจนเกินไปเนาะ แดดบ้านเราช่วงนี้ก็แบบร้อนจัดมากๆเลย พอลูกค้ามะนาวก็ request มาด้วยค่ะว่าขอแบบกลางๆนะคะ ไม่ร้อนไปไม่มืดไปนะคะ มะนาวก็แนะนำเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับด้านหน้ารถยนต์นะคะ ไม่ได้มีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คือคันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเดิมๆมาเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ สำหรับด้านหน้ารถยนต์เนาะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่ม ลายล้อแม็กก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ก็จะคล้ายกันกับรุ่น อี แอล นะคะ จะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ในรุ่น อี แอล Plus สำหรับรถรุ่น อี แอล Plus นะคะ ถ้าเราล็อกรถเนาะกระจกจะปะ จะพับให้อัตโนมัตินะคะ จะเป็นแบบนี้เลย มือจับประตูสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มะนาวฟรีคิ้วกันสาดให้ลูกค้าค่ะ คิ้วกันสาดเป็นของแท้แล้วก็ ตรงบริเวณขอบนะคะ เป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะ ซึ่งก็จะรับ จะรับกันกับบริเวณนี้เลยนะคะ ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เลย สำหรับบริเวณด้านท้ายนะคะ คันนี้ที่มะนาวให้ลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ ทรงเดียวกันกับ อาร์ เอส เลยนะคะ แบบ อาร์ เอส ซึ่งงานดิบเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ แต่ลูกค้ามะนาวเลือกให้เป็นแบบว่าสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะ ซึ่งก็สามารถแจ้งมะนาวได้เลยนะคะ ว่าต้องการแบบไหนเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับบริเวณด้านท้ายรถยนต์นะคะ อุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปค่ะ ก็จะเป็น เซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะคะ ทำสีเดียวกันกับสีรถยนต์นั่นเองค่ะ แล้วก็ของแถมอื่นๆนะคะ ที่มะนาวมีให้ลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ ถาดท้ายนะคะ เป็นถาดท้ายแล้วก็จะมีชุด safety นะคะ ก็จะมีไฟฉายฉุกเฉินชุดสายลากจูงชุดสายพ่วงแบตนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้ ลูกค้าขอผ้ายางเพิ่มนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปูให้แล้วกันเนาะ ขออนุญาตนำมารีวิวก่อน ขอเอารถมารีวิวก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บงานให้อีกหนึ่งรอบค่ะ ด้านท้าย ด้านท้ายรถก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ สำหรับหน้าตากุญแจรถยนต์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกันสองดอกค่ะ ก็สำหรับ Civic นะคะ Honda Civic ก็สามารถสตาร์ทรถยนต์นะคะ จากกุญแจรีโมทได้เลยนะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในการเนาะว่ามะนาวแถมอะไรให้ลูกค้าอีกบ้างนะคะ คันนี้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมอีก โอเค สำหรับคันนี้นะคะ ภายในเนาะไม่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติม คือเดิมๆที่มาจากโรงงานก็โอเคแล้วนะคะ ซึ่งโดยปกติมะนาวจะแถมเป็นคิ้วบันได แอล อี ดี ให้ลูกค้านะคะ แต่คือคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นคิ้วกันสาดแทนแล้วเนาะ แล้วก็คันนี้ที่แถมให้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถมูดูโลนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ซึ่งการติดตั้งเขาเรียกว่า บริเวณตัวอุปกรณ์เนี่ยค่ะ ก็จะไม่ไม่เกะกะบริเวณตรงนี้เนาะ ไม่บังแบบ เขาเรียกว่าไม่รบกวนทัศนวิสัยเรานะคะ เวลาที่เราขับรถ แล้วก็สวยงามนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ก็คือโหลดแอปพลิเคชันเข้ามาที่โทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะคะ สามารถดาวน์โหลดลงบนโทรศัพท์ได้นะคะ สามารถดูผ่านแบบเรียลไทม์ก็ได้ บริเวณด้านหลังนะคะ อ๋อ แล้วก็ภายใน ภายในของสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นสีดำลักษณะแบบนี้เลย เบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ แบบนี้นะคะ ถ้ารุ่น อี แอล ธรรมดาที่ไม่มีตัวบวกเนี่ย ก็จะเป็นแบบเบาะผ้านะคะ อันนี้เป็นรุ่น อี แอล Plus เนาะ รุ่น อี แอล Plus นะคะ ก็จะมีแบบว่าช่อง ยู เอส บี เนาะ ไว้ชาร์จแบตด้วยนะคะ อยู่บริเวณด้านเนี่ยค่ะ ที่นั่งตอนหลังนั่นเอง แล้วก็คันนี้นะคะ ภายนอกที่เราแบบเห็นเป็นเงาๆสวยๆแบบนี้นะคะ ก็คือมะนาวเนี่ย ฟรีสำหรับ ลูกค้าที่ออกรถยนต์ Honda Civic เนาะ จะฟรีในส่วนของเคลือบแก้วให้นะคะ สำหรับเคลือบแก้วนะคะ ก็จะมีการรับประกันให้ถึงสามปีเลย ก็คือมะนาวฟรีน้ำยาให้แล้ว แล้วก็ลูกค้าเข้ามาเติมน้ำยานะคะ มาบำรุงเนาะทุกๆหกเดือนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจที่จะ จองรถยนต์ Honda Civic นะคะ ตอนนี้มะนาวขอกระซิบบอกก่อนเลยนะคะ ว่าให้รีบจองก่อนสิ้นเดือนนี้และทำสัญญาเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับเดือนนี้ค่ะยังมีในส่วนของโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับลูกค้าที่ทำสัญญาก่อนสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เนาะ ในส่วนของเดือนหน้านะคะ ดอกเบี้ยอาจจะมีการขยับขึ้น กระซิบบอกแล้วขณะนี้นะคะ ต้องรีบมาจองรถยนต์กันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ